สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวงเลขเด่น 2นะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 30 สิงหาคม 2565 สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีส้ม สีดำ และสีแดง เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 1 เลข 8 เลข 4 เลข 5 และเลข 9 นะคะ มาจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้ 184 185 189 845 849 459 451 591 598 และ 914 มาจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 18 14 15 19 84 85 89 45 49 และ 59 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชควันนี้นะคะ ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาลนะคะ เลขที่บัตรคิว เลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยา หรือถ้าไปฉีดวัคซีนเลขที่บัตรคิวรอรับวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะ และนอกจากนี้หากคุณได้เลขจากแม่นางไม้ แม่ตะเคียน หรือแม่สำเภาทองลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้บ้านคุณ เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 12089 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ รถที่คุณนั่งเป็นประจำ รถที่เป็นชื่อคุณ ถ้ามีหลายคัน คันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อม ถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะคะ นอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิต เลขรถเข็นศพ เลขฝาโลง เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ ทำบุญลงศพ ทำบุญผ้าห่อศพ เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 13725 ท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยเมื่อคืนนี้นะคะ และนอกจากนี้วันนี้เดินทางไปไหนมาไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ ลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับคนที่เกิดอุบัติเหตุ ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญู เลขสลิป4ตัวท้ายเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 10638 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันพุธกลางวันจะฝันแม่น ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย และนอกจากนี้หากคนวันพุธกลางวันมีบูชา ตาไข่นะคะ เลขธูปตาไข่ เลของค์กุมารก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณ นะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันพุธกลางวัน ทำบุญกับมูลนิธิเด็กนะคะ บ้านเด็กธรรมรักษ์นะคะ หรือโรงพยาบาลเด็ก เลขสลิป4ตัวท้ายคือสื่อนำโชคของคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง 8125 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากเลขเงินรวมบุญสลิปเงินทำบุญต่างๆ บุญวัดบุญโรงพยาบาลบุญมูลนิธิต่างๆนะคะ เลขสลิป4ตัวท้ายนะคะ แล้วนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 2 ตัวท้าย 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายก่อนจุดหลังจุดนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระคือสื่อนำโชคของคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพุธกลางคืน 51629 ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ สื่อนำโชคจะมาจากอายุของแม่ค่ะ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่าน มันทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วยนะคะและนอกจากนี้นะคะ4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานนะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันพฤหัส เสริมดวงด้านโชคลาภทำดีกับแม่ หรือทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวเลขสลิป4ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันพฤหัส 83621 ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ สื่อนำโชคจะมาจากคนท้องอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคและนอกจากนี้หากคุณได้เลขจากผู้หญิงผมยาวลองเสี่ยงดูค่ะเลขชุดนั้นก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันศุกร์ 21507 ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคนะคะ จะมาจากเลขล็อตเลขเหรียญพระราหูที่คุณบูชาอยู่ หรือถ้าคุณเดินทางไปสักการะถึงที่ได้เซียมซีเสี่ยงเซียมซีมาเลขเซียมซีจากพระราหูก็เป็นสื่อนำโชคกับคุณนะคะ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าหรือสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่นะคะ ก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคนวันเสาร์เสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับคนพิการมูลที่คนพิการแขนขาคนพิการดวงตาเลขสลิปสี่ตัวท้ายก็เป็นสื่อนำโชคให้กับคุณในวันนี้ค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันเสาร์ 17528 อย่าลืมนะคะ เวลาซื้อ 9 ก็ต้องซื้อ 6 ซื้อ 6 ก็ต้องซื้อ 9 ให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิด เลขเด่นประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดนะคะ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านเฮงเฮงปังปังกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ